เอาชัดๆเลย
พี่ดอน
เออป้าแตนมารับแล้ว เห็นไหมครับป้าแตนรับแล้วครับ อย่ายอมแพ้ลุงพลนะครับ โอ้จะมวนครับ มวนมวนหลาย
ไปหลังนี้นิดนึงเบิ่งเขาน่ะ ไม่คนสวยไปอยู่ข้างหน้าเพื่อจะได้เบิ่ง
เออเบิ่งตามเบิ่งตามรับตาม
รับเลยรับเลย
อ้าว เออโอเค อย่าก้มหน้าอย่าก้มหน้าเงยหน้าครับ
แต่ลำสวย ดูเลยดูเลย
เออผม สวยครับสวย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ดูเลยดูท่า ลุงพลอย่าก้มหน้าเงยหน้าเงยหน้า
เงยหน้าเงยหน้าเงยหน้าเออ
เงยหน่อยเออ
เจ้าเจ้าโอ้ยมวนน้ำนะครับแอกกระมวลนี่เนี่ย
เอาแล้วอยากเต้นแล้วเห็นบอกอย่าสวนแล้วว่ะ
เออ เบาด่วนเบาด่วน
ถ่ายรูปนะ
สวัสดีครับเย่เย่เย่ลุงลุงครับผม เออ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
มาเด้อมาเด้อกดหนึ่งเด้อ
ลุงจิมมี่เอาเขาด้วยครับเนี่ย เชื่อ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  ถ้าใครอยากเห็นลุงจิมมี่เต้นมาดูช่องผมครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ให้พี่ดอนมาร่วมคู่กับผู้ใหญ่หน่อยผู้ใหญ่บ้านลุงหน่อย พี่ดอนมาคู่แล้วครับมาคู่แล้ว
ยางเลยยางเลย
พี่บากเจ้าของอยากเต้นกับปานนั้น
ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูครับ
ยางเอาตรงนี้นะยางเอาตะก้อน ไปจะฮอดเฮาจะฟอตั้งไม่ มันเฮิงแล้ว เวลามันมีได้เลย
บ่าวต้นไปไหนมาไปลักเต้นทั้งไหนมาบ่าวต้น
โอ้
ดูทุกช่องเลยตอนนี้ชอบมากครับผม
ทำไมไม่เดินเร็วอ่ะ แม่เป็นหมาขาวป่า จ้ะ มันว่า เพิ่นว่าเธอลุงเปา เธอลุงเปาหยาเพิ่นว่ายันเลยเวลา
นั่นละผมว่าแล้ว เต้นสามเลย
ไหวหน่อย ไม่เป็น เขาเรียกอะไรบ้างอะไร
ปลาไหล
อะไร
ปลาไหล
ปลาไหลที่ไหน
อะไรเนาะ
คนนี้ป้าแตนลุงพล
เอาทางนี้ครับ เอาทางนี้นะครับทางคุณ
บ่าวต้นไปถ่ายลุงเต้นกับพี่ดอนบอตอนหมองไกลเนี่ยนะครับที่บ้านเนี่ย อยู่ไหนครับพี่ดอนไปแล้วครับ ธนกิจ ขอบพระคุณครับที่มีข้างโฆษณานะครับ
ขอทางครับ
ครับเอา
พระอาจารย์เพิ่นรีบจะถวายครับถวายรถนะครับรถมาแล้วขอทางครับขอทางครับขอทางครับ
ไปเลยครับขบวนเดินครับผม
ขบวนเพื่อนครับ ครับถ่ายด้วยถ่ายด้วยครับ
นี่จอหมุนเราก็ดูอยู่ตลอดด้วยขอบคุณครับกำลังใจจ้าขอบพระคุณครับ
เอาทางนั้นเลยครับเอาผม ไปทางเดียวเดี๋ยว ชาวบ้านถวายก่อน
เข้าทางนี้เหรอ หมุนแล้วค่ะ อันนี้ป้าเริ่ม
หมุน
หมุนก็ดูเลยสิบอก
เข้าไป
เป้จริงๆ
ขอบคุณครับ อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเนอะนะครับสวัสดีแบ่งมาดูช่องบ่าวต้นด้วยนะครับผม บ่าวต้นนะครับมาปากอ๋อมาแล้วครับผมมาแล้วเมื่อกี้มัวแต่ยกป้ายนะครับบ่าวต้นเอาโดรนมาถ่ายบินสูง เกิน <laughs> อยากให้เราได้ดูภาพมุมสูงนะครับ
รับผ้าไตรเป็นชุดไปเลยที่วางไว้
เปลี่ยนมุมบรรยากาศนะครับ
เจ้าภาพแต่ละเจ้าภาพ เดี๋ยวให้คุณสมบูรณ์วันนี้ครับ คุณสมบูรณ์ รบกวนเชิญท่านเจ้าภาพมารับผ้าไตรแล้วก็สุดท้ายคุณ
มวน
สมบูรณ์
ครับบ่าวต้นขอบคุณแฟตนะครับภาพเบอร์ครับบ่าว
ค่อยมาประเคนให้ค่อยรับผ้าไตรไปนั่ง เอา
มันเบอร์ครับผมมันเบอร์ทุกช่องเลยครับ
ไปเอาไปเรียกเอาเลย เดี๋ยวคุณสมบูรณ์จัดการให้ทางโน้นเขา
อาจารย์ให้แม่นะ
สักหน่อยก่อนเรียกเจ้าภาพกัน
ไม่หมุนอยู่บอก ไม่ได้เห็นเดียวอ่ะเดี๋ยว
ว่าใครบ้าง
เห็น
ยกไปเลยยกไปถือไว้ตรงนั่งเก้าที่นั่งเก้าอี้เลย
แม่ได้นะคุณแม่ไม่หมุนค่ะ
ไม่หมุนใช่ไหมครับ <laughs> เกียร์ดีป่ะเกียร์ดีนะโอเคนะ
เจ้าภาพทั้ง คนละชุด เฉพาะเจ้าภาพที่
วัดแล้ว
แปด
ทำไมได้พากันได้ท่านี้จัง ค่ะ
แล้วก็ของนางจูแหละนางจู
เห็นลุงจิมมี่คิดว่าตาชาญเอาอีกแล้ว
มันไปแห่
<laughs> เห็นลุงจิมมี่ว่าตาชาญ
ขึ้นมาทำกับข้าว น่ะเอาอีกแล้ว พรุ่งนี้จน แล้วไปตัดทรงผมแบบนั้น
นั่นแหละก็ยังว่าอยู่อี FC ถาม
ได้นอนนิดเดียวยังไม่ได้นอนเลย ป้ามาทำกับข้าว บอก แต่งตัวไม่ทันนะนี่แมงวันทำไม่ทัน ถ้าไม่ใช้แล้วใช่ไหมคะ เริ่มไม่มีสัญญาณแล้วนะคะมาในวัด
น่ามีหัวเราะ <laughs> ชอบใจนะครับ
สวยหรือเปล่าในกล้อง สวยค่ะพี่โน้ตสวยค่ะ
มีคนไม่สวยนะครับ
วันนี้ก็สวยค่ะ วันนี้เราจะประชันย่าอาชีเราจะประชันน้ำแต่
มีของ คุณปีชาวีดีสากับ
ตัวจริงก็สวยค่ะ โอ้เย็นมาก
โอ้ลมเย็นนะครับวันนี้
ลมเย็นมาก เข้ามาแล้วเย็นเลยอ่ะ
ผ้าไตร
ที่ลำยังร้อนอยู่เข้ามาแล้วเย็นเลย
ของปีชาวิดีสาชุดหนึ่ง
ขอเต้นด้วย
ยกแล้วกลับไปที่ตั้งที่นั่ง
แม่ไปดูชื่อกับท่านหรือยังคะ นะ พระอาจารย์หรือยัง ท่านคนเดียวนะคะท่านคนเดียวแน่เลย
อันนี้ของลุงพลแต่ตรงนี้ของลุงพล เต็มแล้วบอก ถ้าเต็มแล้วก็ขอเก้าอี้ข้างหลังให้เจ้าภาพนั่งหน่อยสัก
สวัสดีครับบ่าวต้นกดติดตามเลยนะครับขอบพระคุณครับคุณบีซีช็อปนะครับ
เก้าอี้พอ
เป็นกำลังใจให้เด้อนานๆครับขอบพระคุณนะครับ
ไปเพิ่งเก้าอี้ยกเก้าอี้มาไปยกเก้าอี้มานะมาอีกไป
บุกคึก <laughs> มองไม่เห็นแม่เลย
ยกเก้าอี้มาอีกไปอยู่ที่โรงทานมา มัน
เห็นไหมครับตอนนี้ยกสูงขึ้นแป๊บนึงครับตอนนี้
เต็มแน่นก่อนก็ให้
มาแล้วครับ
ถ้าเราเข้าข้างในจะมีสัญญาณไหมเนี่ย
น่าจะไม่มีครับมันจะอับ
ให้เดี๋ยวให้เด็กเขายกเก้าอี้มา
อ้าว
เจ้าภาพ กฐินทั้งหมด
ขอบคุณครับคุณ
ที่เป็นหลักๆของเราแต่ละปี
สุมาคุณสมิลนะครับเห็นว่า
ปีนี้ก็มีมา เสริมก็คือคุณ ลุงพล
แห่กันมาแล้วครับเนี่ย
วิภา เป็นเลยกลายเป็น10 ชุดที่1คุณสมบูรณ์และคุณทิพรัตน์อึ้งอารีบริษัทอึ้งกุ้ยเฮง2คุณ ท่านอาจารย์พ่ออาจารย์พึงใจพึงพานิช และก็ที่มหาลัยเกษตร3คุณเจริญคุณสุภัตราโตวัน จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็4คุณไพฑูรย์ คุณ พัฒพิชาสายเหมย บริษัทสกลท่าไม้5คุณวันธนี อึ้งอารีห้างอึ้งกุยเฮง
คือด้านในจะอับสัญญาณนะครับผมด้านในจะอับสัญญาณนะครับ
โทรทัศน์สกลนคร
เอา Wi-Fi กับพระอาจารย์เลยค่ะเอาแล้วนะครับ Wi-Fi กับพระอาจารย์ล่มครับผมใช้ขอแล้วครับผม
แล้วก็ 6 คุณละมุน เร่งสมบูรณ์
Wi-Fi ของพระอาจารย์ล่มครับ
เป็นบริษัท
ล่มหมดเลยครับ
เป็นบริษัทฟุตต้าเพชร
เข้าไปข้างในนี้สัญญาณมันจะหมดนะครับ
7 คุณเลอเสง
ทำบุญวันนี้ได้บุญกันทุกคนใช่ครับผมคุณแคทแอนนะครับ สุดยอดครับวันนี้นะฮะ
คุณสุรชัย เดชสิริอุดม
เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปข้างในดูนะครับว่ามันจะหมุนไหมนะครับ
8 คุณพงษ์ นรินทร์
พอดีสัญญาณมันอาจจะพ่วงมาด้วยก็ได้นะครับ
คุณสมฤดี แล้วก็ธงชัยเจริญศิลป์ธงชัยเจริญสิริ จากบริษัทสิริพัฒน์ นครพนม 9คุณปรีชา คุณปรีชาวินีสา10ลุงพลคุณป้าแตน
คณะกฐินที่ไปแห่จากข้างนอกเข้ามานั่งที่เสื่อ
ผมต้องอัดวิดีโอไว้ครับ ต้องออกจาก
นี้นั่งได้เลยนะ
ไลฟ์สดแล้วอัดวิดีโอนะครับเดี๋ยวดูเข้าไปดูก่อนนะครับถ้า
เสื่อที่ปูไว้
สัญญาณมัน
ขยับกันขึ้นมาขยับกันขึ้นมา
คงต้องลงครับ
วันนี้แต่ว่าทีมยูทูบเบอร์จากมาจาก กลุ่มของลุงพล ทั้งหมด20ช่อง 20 ช่องถ่ายทอดสด ขณะนี้มีคนดูก็ประมาณเป็นหลายแสนทั่วโลก
โอเคไหมครับเห็นไหมครับผม
แต่ละช่องมีผู้ติดตามอย่างน้อย500,000 ถึง 1 ล้านก็มีแต่ละช่อง ก็ให้สิทธิพิเศษออก
สัญญาณไปไหวไหมครับสัญญาณตอนนี้ไหวไหมครับผมตอนนี้ถ่ายอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
ให้ลูกให้หลาน ให้คุณทวดคุณตาติดตามคนก็มี
บ่าวต้นถ่ายคลิปไว้ก็ได้จะได้ดูตาม ดูไป ถ่ายลงนะครับ ไม่ลงเนาะอยู่กันก่อนนะครับจะไม่ไหวแล้วยังมาเยอะครับ หมุนหมุนทุกช่องเป็นเหมือนกันหมดครับผมไม่ไหวแล้วหมุนนะครับ หมุนเบาๆ เบาถ่ายวิดีโอป่ะ
ไม่ถ่ายไม่ได้เลย
ถ้าคลื่น
เน็ตแรง
อินเทอร์เน็ตล่มก็ขอให้ถ่ายวิดีโอเราไปไลฟ์ ที่หลัง
ข้างบ่าวหอมมีสัญญาณเหรอครับ
ปกติอาจารย์ให้เราลงไว้
บ่าวหอมสัญญาณไหวนะครับทางนู้นนะครับ
1,000 เมกะไบต์นั้นเอามาลงไว้ แต่ก็ยัง
เอาจังสิผมพี่โจก็แซวนะครับ นิ่งๆไว้แอดจะขยับโอเคครับ
รับยอดปัจจัยก่อนกลุ่มของ ต้นของต้นกฐินของลุงพล ด้วยภาพทั้งหมด
ตอนนี้ก็
ก็จะเช็ค เวลาที่เขา
ทำไมของพี่เปิดไม่ได้ ทำไมของพี่นี่ไม่ได้อะ
บ่าวหอมนะครับขอบคุณครับผมแป๊บนึงครับ
เชิญคุณ ถวายพระ ถวายพระ
โอ้ถ่ายทอดอะไร
จุดธูปเทียนตรงโน้นก่อน ตอนนี้คุณสมบูรณ์กำลังจุดธูปเทียนบูชาหลวงพ่อนำโชค
ใกล้ยัง
โชคเป็นสีน้ำเงินโยกจากอียิปต์
ขอบพระคุณครับ
ภาษาอังกฤษที่ว่าราพิราทูรีเป็นโยกเกตเอ ได้มาแล้วก็ไป แก่ใช้เวลาแก่จังหวัดเชียงใหม่ก็เกิดอัศจรรย์หลายอย่าง เกิดจากว่า ได้ถือขาบนเป็นของเพื่อความเป็นสิริมงคล ที่ให้พวกเราได้กราบ ในปัจจุบันเนี่ย
ไปอยู่
คนมีไม่มีโชคมีลาภมาขอก็ประสบผลสำเร็จหลายคนพอสมควร รางวัลที่หนึ่งมีอยู่ เจ้าตามที่อยู่ในป้ายก็ดูกันแล้ว
ต่อใหม่นะครับผมไม่ไหว
อำเภอโพนทอง 50,000 คนที่หนึ่ง
ไปก็ไม่ได้เลย ช่องไหนก็หมุนใช่ใช่ครับหมุนทุกช่องเลย
ขอ ตามสบายเลยให้สิทธิเต็มที่ ให้สิทธิเต็มที่คุณน้อง คุณสมบูรณ์มี ประมาณ5-6 จังหวัดทางภาคอีสาน นะนี่ว่า เจ้าของบริษัทประมาณ
ยังหายใจแดง
หลายปีอ่ะเกือบ20 ปี20 กว่าปีเลย นี่แหละ
มิ โสังฆังนา มิ
ครับไม่ไหวครับสัญญาไม่ไหวแล้วครับ ไปไม่ได้ครับผม
ไม่
ไปไม่ได้เลยครับ
เมสุรักขณทายา
เดี๋ยวลงก่อนนะครับผม
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา